อะไรวะ
ไม่ผมค้าง กระตุก
เอาหลานเหมียวเข้ามาแล้วเงียบเลยเว้ย หลับอีกแล้ว
เหมือนเซิร์ฟมันจะเน่าๆมีนะพี่
อ่าฮะ
ไรลุง
เออหลับอีกแล้วหลับอีกแล้วเดี๋ยว
ครับสวัสดีครับ
ยังไม่หลับเลยสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
มันลงหัวใจอ่ะ
ทำงานอยู่
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
มิน่าเฮ้ยมิน่าเอาลงโซนเราอ่ะ
ไม่ใช่มันมาเอามากับผมอะ
เดี๋ยวเราไปลงตรงกลางไหมล่ะเพราะมันไม่ถึงอ่ะ
ขยับขยับมาได้มากลางก็ได้
ลงกลางได้ลงกลางได้
ทำงานอยู่ก็เลยเงียบๆนะลุง ยังไม่ได้นอน
ทำงานอยู่ก็เลยเงียบๆคืออะไรเนี่ย
เงียบเงียบนะ
อ๋อโอเค
ไม่ได้พูด
พี่ตกใจพี่ขอโทษพี่หูไม่ค่อยดีแก่แล้ว
โอ้ย หนูจะเป็นแบบนั้นเฉพาะกับพี่ไนท์คนเดียวแหละเอ้ย
เงียบเงียบเหรอ
ทำตัว
ใช่จ้ะ
อื
<laughs>
ม
ตรงผมตัว
เออเงียบเงียบเหรอ
เลอะเทอะ
ระวัง
มันยิงใครน็อกไม่รู้ ผมเอามาอยู่
อุ้ยมันยิงใครน็อกไม่รู้
บ้านนี้ตัวหนึ่ง
ตรงนี้ตัว
บ้านหน้าไอ้ธงเนี่ย
ใช่ใช่บ้านหน้าผม มันเหมือนปีน
บ้านนี้ด้วยตัวหนึ่งบ้านนี้ตัวหนึ่งชั้นสอง
ปีนหลังคา ปีนหลังคา
ที่มันอยู่บนหลังคา
ขาน็อกราคา
มันอยู่บนหลังคา
โอเค
ไม่ใช่ไม่อยู่บนชั้นสองบ้านนี้กู mark ด้วย
ขึ้นชั้นสองไปอีกตัวหนึ่ง น็อกหนึ่ง
สวย ธงมีบ้านนี้ด้วยนะเฮ้ยวิ่งไอ้ธงวิ่งเข้าไปชุบเพื่อนมันวิ่งเข้าไปอยู่ หน้าบ้าน ไอ้ธงยิงน็อกเหรอตัวนั้น
อยู่ฝั่งนี้พี่สองตัว
คุณตี้เฮีย
วิ่งข้ามไปได้เหรอ
ได้พี่เป็นเนินต่ำแต่รถมาก็ดีพี่เผื่อช้า
โอเค ไอ้ดอนรถป่ะ
บ้านนี้ไม่มีนะพี่กดหัวได้นะผมว่า น่าจะไม่มี
เฮ้ย
ไอ้ธงวิ่งตัดหน้ารถอีกแล้วไอ้สัส
น็อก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 ทิมทิมได้พี่สองตัวเอง
ตรงไหนตรงไหนตรงไหน
นี่บ้านนี้น็อก
ชั้นหนึ่งชั้นสอง
ไหนคือรถ
ชั้นสองชั้นสอง
ไป
อ่าหน้าต่างขวาใช่ไหม
ใช่ครับห้องเล็กครับพี่ห้องซ้าย
โอเค
ไอ้เดี๋ยวเราบ้านขวามึงไปไหนเนี่ย
บ้านไหนวะ
เอาไอ้เหี้ยไม่ดู mark ไอ้เวน
โอ้
โอ้โห
เอา
น็อกหนึ่งน็อกหนึ่งพี่ต้องชุบพี่ต้องชุบหมดหมดหมดเฮ้ยไม่ เหลืออีกหนึ่ง
เห็นแค่ของเกลือเออ
เหลืออีกหนึ่งนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวแล้วกูโดนระเบิดใครอ่ะระเบิดมันเหรอ
ระเบิดมันมันน็อกไว้
แล้วแล้วแล้วกู เหมือนกับกูจะตกรถอะไอ้เหี้ย
โอ้โหกูโดนยิงน็อกอีกทีหนึ่ง
โอ้โห
ต้องคานไปหลังรถว่ะไอ้เหี้ยอยู่นี้ไม่ได้อยู่นี้ไม่ได้ คานไปหลังรถว่ะ
มามามาเองพี่พลอย
เออเอากูเข้าบ้านด้วยเร็ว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 ไม่ทัน
โอ้โหแม่งทิ่มเลยว่ะ มันมาว่ะ
ใช่ เฮียระเบิดไม่มีว่ะ
แล้วทำไมรถเรากระแทกอะเมื่อกี้
มันขับรถมา
ตายแบงค์
ไปหมด โอ้ยเหี้ย
สวย
ไอ้เนี่ยไอ้เคียตี้ไก่แม่งยิงโคตรเถื่อนเลย มุมนี้หลบ ไม่ได้แบงค์มัน
Help me help me help me
มันมาจากบ้านเก่ามันยิงจากบ้านเก่าเรา
help me
ไอ้ปิดประตูบ้านก่อน
โอ้ย
พันดาอยู่พันดาอยู่
โอ้โหเหี้ยโดนน็อกว่ะไอ้สัส
ลงลงมาหน่อยพี่ลงมาหน่อยลงมาหน่อยลงมาหน่อย
โอ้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 ไอ้เหี้ยโดนซ้ายขวาเลยว่ะ
เอาทำไมเด้งมาเนี่ย
ลงมาหน่อยพี่ตรงนี้ตรงนี้
เฮ้ยทำไมพี่เด้งมาเนี่ย
ตรงตรง
กระตุกจัง
มันวับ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  ไอ้เหี้ยมันตี้เดียวกันปะเนี่ยเอาคนละตี้ว่ะ
คนละตี
น่าจะสองสองสองแล้วทีเนี้ย
ทำไมมันว้าแปลกอ่ะ
ไอ้นายได้คิวด้วยเหรอ
น่าเจอได้เจอแล้ว
ได้ได้
มาบ้านนี้
ท้ายต่ำจริงเลย
อือหือ นอนทำไม
โดดยาก
นอนทำไม
ไอ้ตัว เดี๋ยวบ้านเห็นละ เด็กตัวหนึ่งไม่เห็นตรงนั้นอะขวา
ครับฝากเลยตัว
เพราะจากของเราเป็นเนินต่ำ
พี่ต้องเล่นแถว airdrop ได้ แต่ว่ามาเห็ด
เปิดอะไรตรง
มาเห็ดลงมา mark สี่แน่เลย
ใช่
ระวังมันนอน
บ้านเหตุลงมามะ
นี่ไง
อ่าเหลือตัวเดียวละไอ้เชี่ยเนี่ยยิงเยอะแมดด็อกเนี่ย ต้องเดินคู่เลย
ขอขอตัวนี้ขอ
โอ้ยเหี้ยซ้าย
โอ้ย
สวย
ขอจะเอาเจ็ดตัว
แมดด็อกนี่มันยิงหลายตัวนะ มันยิงหลายตัวนะไอ้แมดด็อกเนี่ย